สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทครับผม
ยอดอันนี้กินได้บ่น้อนี่เป็นตาแซ่บแท้นี่
กินไหม มื้อนี้ครับมาแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ
ใช่แล้ว ใช่เลย
เรื่องหยัง
มื้อ มื้ออื่นเขาเจ้าจะกดหลุม มื้อฮื้อวันที่สิบเอ็ดเราจะ อ่า ขึ้นเสานะคะ พี่น้อง หรือว่ายกเสาเอกเสาโทเรือนยายผิวนะคะพี่น้องนะคะ
เออ
ขอบคุณทั้งแม่ฮักน้องออร์แกน แล้วก็แม่ฮักบีบี แล้วก็แม่
เออ
ออนนะคะ ขอบคุณแม่ก๊อฟด้วยค่ะ
แล้วก็แม่ก๊อฟ
ขอบคุณทุกคน ให้ ให้ ให้แม่ๆนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ทุกท่านสมปรารถนาขอบคุณค่ะ
เออ อืม
นะคะคือ
อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคน
เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาก็คือ
เอามาพี่เรา รถแล่น
ตอนนั้นเนาะ เฮา เฮา อั่น เราจะเฮ็ดให้ยายผิว
เออ
แต่ตอนนั้น อ่ะ ขออนุญาตเอ่ย ตอนนั้นเรามีเงินประมาณหนึ่งแสนเนาะ
อืม
แล้วไปมามันปิดวงแล้วมันเข้าพรรษา
เออ
เราบ่มีงาน เราบ่ได้มีงานเฮ็ด ช่วงเราปิดวงช่วงนั้น
อืม เออ
แล้วเราก็เอาเงินตอนนั้นไปใช้ก่อน สรุปแล้วมันเหลืออยู่สามหมื่น พอดีมันเหลืออยู่สามหมื่นสุดท้าย แล้วตอนนั้นเราก็ออกจากงานพอดีเนาะช่วงเปิดวงมาแล้วเราก็ออกจากงานพอดีเหมือนที่ทุกคนรู้นะคะเราเหลืออยู่สามหมื่น
อืม อืม เออ
สามหมื่นสุดท้าย หนูก็เลยบอกไอ้บาสว่า อ้ายเราเหลือเงินก้อนสุดท้ายแล้ว
เออ
ถ้าเราเบิดก้อนนี้น่ะ เราบอกยาย สิ่งที่เราบอกยายผิวไว้ก็คือ เราจะเหมือนตั๋วเพิ่นเลยเดะจั่งซี้นะ ก็เลยบอกไอ้บาสว่า
เออๆ
เราต้องหามื้อให้เพิ่นแล้วเดะ เรามีส่ำนี้แล้ว เรามีเงินก้อนนี้ก้อนสุดท้ายแล้ว บัดนี้ ถ้าเรา หนูก็ตกงานแม่นบ่ อ้ายก็ตกงานนะตอนนั้นที่คุยกัน
เออ
หนูก็ตกงานแม่นบ่
เออๆ
อ้ายก็ตกงาน
อืม
ถ้าสมมุติว่าเงินก้อนนี้เราเอาไปใช้ แล้วเราก็จะเอาเงินที่ไหนมา มาสร้างบ้านให้แม่เพราะว่าเราบอกเพิ่นไปแล้วว่า
อืม
แม่ นี่เด้อข้อยสิสร้างเรือนให้เจ้ามื้อนั้นมื้อนี้ ทั้งที่เราก็หาวันไว้แล้วทุกคน
เออ
ณ ตอนนั้นในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิเนาะ เราเราหามื้อไว้แล้ว
อืมยี่สิบหกพฤศจิ
แต่ว่าด้วยอิหยังหลายหลายอย่างมันปะ มันปะกันอย่างงี้ทุกคน มันเป็นจังหวะชีวิตที่มันแบบตึ๊บ
ดิ่ง เออมัน
แม่น มันก็เลยเหมือนแบบผิดแผนไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งเงิน YouTube อะไรมันก็ อันนี้นะทุกคน มันก็เลยแบบ ทั้งก็เงินเพจตอนนั้นมันก็ยัง ยังได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย เงินเงินเรียวมันก็ได้บ่หลาย
อืม
เพราะว่ามีช่วงนั้นน่ะ คือเราซ้อมหนักหลาย เราบ่ได้มีเวลามาเฮ็ดอิหยังขนาดนั้น มันก็เลยบ่ได้จั่งซี้นะทุกคน
เออ
มันก็เลยแบบ มันไม่ได้ มันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะทุกคน ก็คือบอกซื่อๆก็คือมันได้ประมาณหกพันนี่ล่ะ
เออ ๆ
เงินเรียวหนูน่ะตอนนั้นน่ะ แล้วมันก็ได้แบบ เฮ้ย อ้ายเราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหม ก็เลย พอดีบัดนี้ แม่เลาเคย แม่ แม่ แม่รัก แม่รักน้องออร์แกนน่ะ เหมือนแกเคยพูดไว้ว่าเนี่ย ถ้า ถ้าแบบว่า จะทำบ้านให้ยายผิวอะ แม่จะออกค่าเสา อืมเราก็เลยคุยกันว่าเงินสามหมื่นนี่ก็คือแม่เลาออกแล้วค่าเสา
เออๆ
ที่เหลือเราก็จะออกค่าเหล็ก ค่าเหล็กแล้วก็ค่าหลังคาซั้นเราก็เฮ็ดส่ำนี้ก่อน
เออ ๆ
เว้ากับเว้ากับอ้ายบาสไว้ประมาณนี้นะคะพี่น้องนี่เรื่องราวความเป็นไปเป็นมานะคะก็เลยนั่นล่ะค่ะพอพอใกล้สิฮอดมื้อแล้วมื้อนั้นแม่แม่เลาโทรมาเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดแหน่น้อลูกอันนี้เลาก็บอกว่าตึ๊บๆๆๆนี่เด้อแม่เคยเว้าไว้แม่เลาก็ขอเลขบัญชีแล้วแม่เลาก็โอนมาให้จั่งซี้นะค่ะมาวันนั้นเราก็เลยจากวันนั้นอีกวันหนึ่งเราก็เลยมาซื้อเสาเหมือนที่ทุกคนได้ดูในคลิปนะคะแล้วก็ซื้อเสาบัดนี้พอแต่เราซื้อเสาแล้วปึ๊บอ่าเหมือนแม่แล้วก่อนหน้านี้เนาะแม่ออนหรือว่าแม่สมสวยน่ะแกเคยแกเคยไว้ให้พวกเราแล้วมาทบๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ส่วนนั้นมาซื้อมันก็เลยได้เป็นเงินณตอนนั้นมันก็ได้เป็นหมื่นห้านะทุกคนขออนุญาตเอ่ยแม่แม่เนาะแกให้มาหมื่นหนึ่ง
เออ เออ ๆ เออ อือ ๆ แม่สมสวย
แม่สมสวยให้อีกห้าพันณตอนนั้น
เออ
สรุปว่าเงินเงินหมื่นห้านี่ได้ทั้งเหล็ก
ก็ได้เสา
เหล็กได้ประมาณยี่สิบหกเส้นนะคะ
เออ
ได้เสาอีกเก้าต้น
เออ
ณตอนนั้นมันแบบมันพอดีเลยทุกคนมันก็เลยแบบอุ๊ยดีใจมากตอนนั้นแบบยายผิวเพิ่นแบบว่าแกรู้ว่าหนูซื้อเสาใช่ไหมแกน่ะร้องไห้เลย
อืม
แล้วแล้วปกติเลาเป็นผู้หญิงแกร่งเลาบ่ได้มาไห้ให้เราเห็นง่ายง่ายแหมมื้อนั้นเลาไห้
เออ
มื้ออ้ายบาสถ่ายคลิปแล้วเดะค่ะพี่น้อง
อา ๆ
มื้อนั้นอ้ายบาสถ่ายคลิปแล้วแต่ว่าเลาไห้เลาย่างหนีไปเลย
เออ ก็เลยบ่ได้ถ่าย
แม่นก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเลาย่างหนีไปเลาก็เว้าพึมพำอิหยังของเลาไปบัดนี้เราเราก็ย่างอ้อมเลาเซาไห้แล้วเลาทำใจได้แล้วเลาจะย่างกลับมาเว้านำหนูจั่งซี้นะ
เออ เออ ๆ
ซื้อเสาแล้วบ่ลูกจั่งซี้นะ
เออ ๆ
แล้วก็ได้ซื้อให้เพิ่นตอนนั้นเลาก็บ่ทันมีอาการว่าสิดีใจหยังแล้วเราเลาก็ย้านเราตั๋วนำล่ะเพราะว่าเราเคยเว้าไว้สองสามเทื่อแล้วมันก็พลาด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 มาจั่งซี้นะ
เออ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ แม่ แม่ก๊อปเพิ่นซื้อหน้าต่าง
แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่ก็เพิ่นให้หน้าต่างบานหนึ่งนะคะแล้วพอดีพอพอสิ้นเดือนใช่ไหมมันก็ได้จ่ายค่างวดรถค่าโทรศัพท์ค่าค่าเรียนลูกอะไรมันก็เลยแบบแล้วตอนนั้นไอ้อะไรนะหลานหลานน่ะของขวัญน่ะนางก็ป่วยใช่ไหมแล้วแม่แล้วน้องสาวหนูน่ะนางก็ไม่มีบ่มีเงินจ่ายค่ายาให้ลูก
เออซื้อหน้าต่าง เออ เออ
ทั้งลูกนอนโรงบาลอีกแล้วแล้วนางพาไปโรงพยาบาลเด็กมันก็เลยหมดเยอะใช่ไหม
เออ อา
แล้วเราเป็นพี่สาวไงเราก็เลยแบบบ่อยากให้นางยืมไผเพราะว่าเราเคยเคยพ้อมาก่อนแล้วว่าเขาเจ้าให้ยืมแล้วเขาเจ้ามาเว้าให้ทีหลังอะเขาเว้าเป็นตาซังจั่งซี้แหมพี่น้องเออมันเสียเราเพราะว่าเราก็เว้าหยังบ่ได้เดะเพราะว่าเราก็ยืมเขาอีหลีจั่งซี้นะ
เออ ๆ เออ ๆ
มันก็เลยแบบบอกกับน้องว่าเอาจั่งซี้ซะขออนุญาตเว้าเว้าคำที่หนูบอกกับน้องเด้อค่ะถ้ามึงบ่มีน่ะมึงบอกกูเลยกูช่วยมึงจั่งซี้นะ
อา ๆ
เรามีกันแค่นี้ล่ะเดะจั่งซี้แหมบอกน้องจั่งซี้แม่น้องก็เลยแบบทักมาว่าค่ายาเท่านี้เท่านี้ก็จ่ายไปจั่งซี้นะแล้วออร์แกนก็แบบถูกหมอนัดอีกหลานสาวก็ถูกหมอนัดสรุปแล้วถูกหมอนัดมันก็เลยเป็นช่วงที่แบบมันเป็นจังหวะชีวิตที่มันอันนี้จริงๆนะทุกคน
เออ เออ
งานก็อันนี้แล้วทั้งหลานอีก มาอีกอะแม่ใหญ่ผิวตอนนั้นเราพาเลาไปหาหมอแขนเลาก็เส้นประสาทเสียอีกบัดนี้
เออ ๆ
อ้ายพี่น้องเส้นประสาทเลาเสื่อม มันก็เลยเฮ็ดให้เลาอะช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้เราก็เลยมาจัดการวางแผนว่านี่เด้อฟ้าวเร่งเฮ็ดเรือนให้มันแล้วอยากให้น้องสาวมาอยู่กับแม่ เพราะว่าตอนเนี้ยเลาเลาช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ก็คือแขนเลาน่ะข้างที่เลาถนัดอะมันมันลอยมันอยู่จั่งซี้แหมพี่น้อง
เออ
พาไปหาหมอแล้วทุกคนมันไม่มันไม่ได้ล็อก
อา เจ็ด
สรุปแล้วมันเกี่ยวกับเส้นประสาทเส้นประสาทเลามันเสื่อมค่ะ เลาเฒ่าแล้วเนาะ
แล้วแจ็กพอตแตกมื้อ
แม่น
มื้อวาน มื้อก่อนนี้บ่
แล้วแล้วบัดนี้ ช่วงก่อนหน้านี้นะแม่แม่แม่รักบีบีนี่ล่ะ
เออ
แม่รักบีบีเพิ่นเพิ่นโทรมาเว้ากับไอ้บาสหนูก็บ่รู้ว่าเพิ่นเว้าอิหยังแต่ว่าเพิ่นแชตมาหาหนูบอกว่าแม่บ่ลืมเด้อลูก
เออ
แม่บ่ลืมเด้อเดี๋ยววันที่ห้าแม่เลาว่าจั่งซี้
เออ
เดี๋ยววันที่ห้าแม่โอนให้หนูก็แม่เลาสิโอนเงินเลาคือสิโอนคือจั่งเลาให้นั่นล่ะจั่งซี้นะพันสองพันเนาะจั่งซี้นะบัดนี้ไอ้บาสบอกว่าแม่เลาบ่ได้ให้จั่งซั้นเดะแม่เลาว่าสิให้เป็นแสนพู้นนะ
เออๆ ๆ
ให้เป็นแสนเลยติจั่งซี้นะแม่ปานนี้แม่เลาคือสิให้หลายแท้บ่แม่นแม่เลาไปหายืมมาให้เราติคันแม่เลาไปหายืมมาเราบ่เอาเด้อจั่งซี้นะเราปฏิเสธเลาเด้อจั่งซี้นะเราบ่มีบ่เป็นหยังดอกเราก็บ่ได้ว่าจะให้เพิ่นขนาดนั้นแต่ทุกคนเชื่อบ่ว่า
เออ เออ เออๆ
<laughs> แม่เลาโอนมาอ้ายเงินผู้ใดฮึโอนมาให้เรานี่แหม
เออ
ไอ้บาสเลาก็จากเลาสิลังกำลังสินอนเลาก็ตื่นขึ้นมาเท่าใดเท่าใดเท่าใดหนูเบิ่งเบิ่ง <laughs> ฮ้วยเบิ่งเถอะแม่เลาว่าซี้ก็เลยเบิ่งที่แรกแม่เลาโอนมาก่อนสามหมื่นเนาะ
เออ เออ เออ
ก็ว่ามันหลายแล้วเดะค่ะ
เออ
ก็ว่าโอ๊ยพาดอีแม่เลาคือมาช่วยจังหวะชีวิตที่เราอันนี้แท้อ้ายจั่งซี้นะเราได้เติมกันเรือนยายผิวอย่างน้อยก็ได้มุงหลังคาเลยเดะนี่จั่งซี้นะแม่นค่ะก็แบบก็ได้มุงหลังคาเพราะว่าตอนนั้นคุยคุยกันค่าช่างน่ะพี่น้อง
อือ ๆ
ที่แรกช่างเขาปฏิเสธว่าจะบ่เอากับหมู่หนู เพราะว่าเขาบอกว่าหมู่หนูน่ะให้เขาถูกเขาก็เลยบ่อยากได้บ่อยากบ่รับจั่งซี้นะแล้วบัดนี้
ตอนนี้ค่าช่างหมื่นห้า
แม่นค่ะ ก็เลยได้ค่าช่างแต่ว่าก็บ่ได้เทพื้นนะคะพี่น้องก็เลยเอาไว้ก่อนเรามีเท่าใดเราก็ได้ก่อน
เออ ตอนนี้สรุปก็คือจ้างช่างนี่ก็คือยกเสายกมุงซื่อซื่อ
แล้วแล้วบัดนี้นะแม่เลาก็โอนมาอีกสองหมื่นแม่นบ่
เออ
แฮ่งแต่นอนบ่หลับเลยบัดนี้ไอ้บาสเลาลุกนั่งขึ้นมานั่งเลยค่ะพี่น้องพาหนูย่างเลาะพอพอแม่โอนเข้ามาแล้วมันสบายใจใช่ไหม
เออ อืม
มันก็สบายใจขึ้นมันเลยไม่ทำให้เราคิดเพราะที่แรกคิดอยู่ว่า เนี่ยเราได้พูดกับแม่ไว้แล้วถ้ามันไม่พอเราต้องไปยืมที่ไหนอะไรต้องไปกู้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็หาข้อมูลนะคะพี่น้องเพราะว่าไอ้บาสเลาก็ค่อนข้างที่จะเครียดเพราะว่าเลาเฮ็ดงานคนเดียวเลาเราย้านหาบ่ทันแม่นหนูก็แบบหนูก็รู้สึกผิดว่า
อืม
เนี่ยเป็นเพราะเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแกก็ไม่ได้ไม่ได้โทษหนูนะอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง
สรุป สรุปตอนนี้สรุปคร่าวๆให้พี่น้องฟังครับ ตอนนี้ก็มีสี่คนนะครับ แม่ฮัก น้องออร์แกน
แม่น
แล้วก็แม่ฮักบีบี
ส่วนหลายสิเป็น บางบางบางอีแม่เลาก็บอกไว้แล้วว่าเลาจะออกหน้าต่างตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเลาว่าคันหนูสิสร้างเลาสิออกหน้าต่างให้บานหนึ่ง
เออ เออ
เลาก็ออกให้นะคะแม่ก๊อฟนะคะ ขอบคุณแม่ก๊อฟด้วยนะคะ แม่ก็คือแม่รัก เอฟ ซี น้องอีหล่านั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ แม่สมสวยแม่สมสวยเลาให้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเดะ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้
แม่ให้ห้าพัน
ตั้งแต่พอตั้งแต่เดือนใดบ่รู้แต่ว่าก่อนหน้านี้อยู่ประมาณ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศไหม จำได้บ่ แม่ฮักต่างแดนนั่น
เออ
ที่เพิ่นให้มาห้าพัน
แม่นแม่นแม่ฮักต่างแดนอีกห้าพันมาเติมกันแม่นค่ะ
เอออีก อีกคนหนึ่งเออ อันนั้นได้ได้ค่าหลังคาแล้วแต่ว่าเราก็สิได้เติมใส่อยู่
แม่น แม่น แม่นค่ะก็ได้ได้ค่าหลังคาแล้วก็ได้ค่าเทอร่า
อืม เออ
มาเพิ่มอีกนะคะได้อิฐหินปูนทรายนะคะตอนนี้เราก็เตรียมงานอะไรต่างๆแล้วก็ประเพณีบ้านหนูมันยาก
อืม
มันบ่ได้เฮ็ดง่ายคือจั่งมื้อเราไปขึ้นบ้านอ้ายบาสเนาะพี่น้องมันยากอีหลีหนึ่งเราต้องไปบอกผู้เฒ่าผู้แก่ญาติพี่น้องเรานี่มีไผแหน่ต้องเซ่นบรรพบุรุษต้องย้ายแม่ธรณี
เออ อันนั้น อันนี้ อันนี้อันนั้น
แม่นต้องเลี้ยงเลี้ยงข้าวคนที่ผู้เฒ่าเพิ่นที่มันสิมานี่สองมื้อ
อืม
ก็คือมื้ออื่นมื้อขุดหลุมมื้อขุดหลุมเขาเจ้าก็สิย้ายธรณีก็สิมีกินเลี้ยงที่ผู้เฒ่าเขาเจ้าสิมาหยังให้เนาะค่ะ
อืม
ก็สิเป็นมื้อขึ้นมื้อขึ้นเสาอีกมื้อหนึ่งที่จะต้องกินเลี้ยงมื้อที่สอง
อืม
ต้องเตรียมกับข้าวอย่างน้อยอย่างน้อยสองอย่างขึ้นไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้องมันก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องต้องเตรียมกับข้าวอะไรเราต้องหาแม่ครัวที่แบบ
อืม
save ค่าใช้จ่ายเราให้ได้มากที่สุดอย่างประมาณนี้ไหมคะเพราะว่าตอนที่บ้านพี่บาสอะพวกหนูไม่ได้ทำแบบนี้ไงทุกคน
เหล้าขาวขวดเดียว น้ำเข้าก็บ่ได้ซื้อ จบ
แม่นค่ะแต่ว่าอันนี้มันมันจะยากจักหน่อย
มีแต่สั่ง แล้วก็ราคาเหมาก็คือบ่
คือจั่งว่าล่ะประเพณีแต่ละบ้านบ่คือกันบ้านหนูมันยากอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ
จบ
<laughs> ยากตั้งแต่มื้อหาฤกษ์เลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ตกลงกันอยู่ผู้ใดสิยกผู้ใดสิยกจั่งซี้นะสิเอาชื่อไผไปเบิ่งมื้อขึ้นเรือนจั่งซี้นะทีแรกเอามื้อหนูไปมาว่าอยากให้ยายผิวเลาอยู่เลาได้อยู่เร็วก็เลยไปหามื้อน้องจั่งซี้นะค่ะพี่น้องเอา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 วันวันเดือนเกิดวันเดือนปีเกิดน้องไปหาเบิ่ง
อืม
ฤกษ์นะคะมันก็สิแบบประเพณีบ้านในบ้านก็บ่ได้เฮ็ดยากเนาะ
อืม
พราหมณ์คนหนึ่งเพิ่นก็สิให้เราเตรียม
จบ
อันนั้นอันนี้
คราวเดียว
เงินเก้าบาทหยอดเหรียญ
อันนี้อันนี้คือว่าล่ะประเพณีบ่คือกัน
เหรียญละเก้าบาทแล้วก็แล้วจั่งซี้นะค่ะ
แต่ละหม้องบ่คือกัน
แม่นก็เอาแต่ช่างมามา อั่น มาผูกแขนผูกสายสิญจน์แล้วก็แล้วบ้านอ้ายบาสแต่ว่าอยู่นี่ก็สิมีหยังอีกนอกจากนี้อีกบ่แต่ว่ามันหลายอีหลีว่าแม่นขึ้นเรือนใหญ่
เออ ปานเงินอั่นซุปเปอร์สตาร์ยังวะ
บ่ประเพณีแต่ละบ้านหนูคือหนูรู้แล้วว่าบ้านหนูมันยากแต่ก็บ่ได้คิดว่ามันจะหลายอย่างขนาดนี้นะคะพี่น้องนะคะโดยแม่หนูเลาก็เป็นคนแบบว่าสมองเลาก็บ่ได้ปกตินะบางเทื่อเว้าไปแนวอื่นบางเทื่อเว้าไปแนวหนึ่งเลาก็ตอบหนูไปแนวหนึ่งหนูบ่รู้ว่าเลาสิไปบอกผู้ใดแหน่ดีบ่ดีเลาสิบอกเบิดบ้านจั่งซี้นะด้วยความที่เป็นเลาเนาะ
ส่ำ อืม เอา
เอามันปิดบังกล้องบ่นั่น
บ่ถืก
แม่นบ่
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องแฟนคลับ
ขอบคุณค่ะเอาเป็นว่าบอก
คลิปนี้ยาวจักหน่อยพี่น้องครับ
บอกข่าวดีทุกคนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นบอกว่ายายผิวสิสร้างเรือนมื้อใดหรือว่าจะหยังมื้อใดบอกแหน่เพิ่นอยากเพิ่นอยากรู้จั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นก็ลุ้นนำเพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็เบิ่งตั้งแต่คลิปไอ้สร้างเอาลงให้มื้อที่หนูไปถ่ายคลิปอยู่เรือนนะคะเพราะว่าตอนนั้นหนูยังไม่มีโซเชียลยังไม่มีอะไร
เออ อืม เออ
ทุกคนก็ให้พี่สร้างนะคะเอาลงให้นะตอนนั้นใครที่ได้ดูนะคะ
เออ เอา
นั่นล่ะทุกคนก็ได้ลุ้นนำติดก็ดีใจแทนยายผิวแล้วก็ขอบคุณ แม่ๆทุกคนนะคะที่ที่มอบแล้วก็
เอา
support แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนมาทุกวันนี้นะคะ
เออ เออ
ถ้าบ่มีแม่ๆก็บ่มีหนูในวันนี้คือกันล่ะค่ะนะคะขอบคุณ
เออ
เอฟ ซี ทุกคนที่ยังรักแล้วก็ติดตามก็ยังให้พรแล้วก็ให้ความอบอุ่นหมู่หนูคือเก่าขอบคุณค่ะ
อืม ก็เพิ่นมาใหม่หลายคือกัน
แม่นก็ละแล้วก็แล้วก็ขอบคุณ
เนาะ
เอฟ ซี หมอลำทางทางหมอลำอ่าใจเกินร้อยนะคะที่ที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ